สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ สำหรับหวยลาวโดยโดยเฉพาะนะฮะซึ่งเป็นผลการคำนวณของอาจารย์ยอดธงโดยมีผมติ๊กฮีโร่เป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นก็ปรากฏได้ตามภาพนะฮะเด่น ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก จับชุดสามตัวนะฮะตัวซึ่งเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะ หกศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า ชุดรองนะ หกศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เก้าสองห้า ครับ ส่วนชุดสองตัวนะฮะตัวเน้นตัวเจาะนะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ชุดรองนะฮะ สองสี่ สองห้า และสองหกครับ ต่อไปเป็นเลขท้ายสองตัวหน้านะฮะ งวดประจำ วันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขเด่นนะฮะ หกแปด สี่ห้าเก้า จับชุดนะฮะ หกสี่ หกเก้า หกแปด หกสาม แปดห้า เจ็ดสี่ ศูนย์สาม และเก้าสอง ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ หกสี่ หกเก้า แปดห้า และเจ็ดสี่ ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม พร้อมกดติดตามให้ด้วย และต้องกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน บางงวดอาจจะมาล่าช้าทำให้ ท่านต้องรับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วนะครับ อี พี นี้ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม